สวัสดีครับมิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเป่าลมหรือว่าเครื่องเป่าใบไม้ของโอซูกะนะครับผมในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวมอเตอร์หรือว่าตัวเครื่องเป่านะครับผม ดูครับดีไซน์เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสวยงามนะครับผมโทนสีเทาดำแดงนะครับผมต่อไปข้อต่อนะครับผมก็ให้มา2ตัวนะครับมีข้อต่อยาวแล้วก็ข้อต่อสั้นนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้เขาให้มา5แอมป์เลยทีเดียวนะครับผมแต่ก่อนให้มา4แอมป์ทุกวันนี้ให้มา5แอมป์เลยนะครับผมเป็นแบตเตอรี่อัลตราเซลสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับผมส่วนไฟเช็คสถานะก็อยู่ที่เดิมนะครับผมสามารถกดตัวนี้นะครับดูความแรงหรือว่าแบตเตอรี่เต็มไม่เต็มอ่อนไม่อ่อนนะครับดูตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมแท่นชาร์จอะแดปเตอร์ให้มาเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันบ้างนะครับเป็นภาษาอะไรนะครับผมคู่มือเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับผม นี่นะครับตัวใบรับประกันมี QR code นะครับเราสามารถสแกน QR code เข้าไปแล้วก็บอกเขาว่าเรามารับประกันสินค้านะครับทางร้านเขาจะรับประกันสินค้าให้เราถึง6เดือนเลยนะครับย้ำนะครับเราต้องแอดไลน์ไปภายใน7วันนะครับหลังจากที่เราได้รับสินค้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวเราจะทำการสวมแบตเข้าไปก่อนนะครับผมวิธีการใส่แบตนะครับผมก็คือเล็งตัวนี้ให้มันตรงกันนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตบเข้าไปเนี่ยเรากดดูกดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ อันนี้ค้าง เอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมปรับค้างอยู่ที่เบอร์6นะครับผมโอ้โหคือแรงสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับไปที่เบอร์1ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้คือเบอร์1นะดูเสียง เบอร์1นะครับ ต่อไปเบอร์2เบอร์2เริ่มมาเบอร์3เริ่มแรงไปเรื่อยนะครับเบอร์4เบอร์5เบอร์6โอ้โห แรงมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ข้อต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้อต่อก่อนนะครับผมเราจะใส่เป็นข้อต่อยาวก่อนละกันเนาะวิธีการใส่ข้อต่อนะครับดูตรงแดงๆตรงนี้นะครับเนี่ยให้มันตรงกับล็อกตัวนี้นะครับผมนี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมเล็งให้มันตรงกันนะครับ มันจะล็อกอัตโนมัติ นะง่ายๆนะครับผมต่อไปมาใส่ปลายกันนะเหมือนเดิมนะตรงแดงๆนะให้มันตรงกันนะครับ กับตัวนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมคือว่าใส่ง่ายมากเดี๋ยวเรามากดกันครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์2ก่อนละกันเนาะจะเสียงดังเกินไป เป็นไงครับ เอาเบอร์3พอดีพองามครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบต่างๆนะครับผมว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรแล้วก็มีความสามารถอย่างไรแล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูชื่อรุ่นกันบ้างนะครับผมรุ่นนี้ก็คือรุ่น OCLB446-P1 นะครับผมเป็นมอเตอร์ brushless นะครับผมก็คือ brushless นี้จะสามารถใช้งานได้นานๆเลยนะครับสามารถปรับแรงลมได้ถึง6 speed เลยนะครับผมอยู่ข้างตัวเครื่องนะครับผมนี่นะครับผมเขาจะเขียนบอกด้วยนะครับผมแรงลมสูงสุดอยู่ที่ 24,000 รอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ความเร็วลมนะครับผมอยู่ที่ 70 เมตรต่อวินาทีนะครับผมต่อไปนะครับผมปริมาตรลมสูงสุดนะครับผม8ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับผมแล้วก็แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผมอ่ะลองวางดูครับผมหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับผมใส่แบตเรียบร้อยใส่ข้อต่อสั้นยาวเรียบร้อยนะน้ำหนักอยู่แค่นี้นะครับผม ประมาณ2กิโลกรัมนะครับผมกับอีกประมาณ2ขีดนะครับผมเท่านี้ก็ถือว่า2โลก็ได้นะครับผมไม่หนักมากนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันเลยนะครับ นี่คือสวนยางนะครับผมของคุณพ่อนะครับผม ให้คุณพ่อลองเป่าดูนะครับ เมื่อกี้นะครับผมคุณพ่อกดตัวที่เทอร์โบตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะให้คุณพ่อปรับไปที่ speed 3ดูนะครับอันนี้ speed 1นะคุณพ่อลองปรับไปที่ speed 3ดูครับ1 2 3นี่คือ speed 3นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า speed 3นะครับ
นี่กดอยู่บ่อนเทอร์โบ
เทอร์โบไม่ต้องกดก็ได้ครับผมไปเลยครับ speed 3จะเบาเกินไปไหม
เบาเกิน
เบาเกินเดี๋ยวพ่อปรับไปที่ speed 4ครับ speed 4นะครับผมอันนี้คือไม่ได้กดปุ่มเทอร์โบนะครับผม speed 4นะครับ อันนี้คือยังอยากจะเบาไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากครับผมกลางๆนะครับ เดี๋ยวปรับไปที่ speed 5ลองดูครับ speed 5นะครับ นี่ speed 5นะครับท่านผู้ชม speed 5นะยังไม่ถึง speed 6นะครับอันนี้ก็คือเป่าผ่านกอหญ้าด้วยนะครับ เสียงนุ่มนวลนะอันนี้ไม่ได้ผ่านเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบก็คือจะเต็ม max speed เลยนะครับผมปุ่มแดงๆนะครับเทอร์โบนะครับ ต่อข้อต่อ2อันนะครับผมตัวเนี้ย ใช้งานรวดเร็วนะครับผมดีกว่าใช้ไม้กวาดนะครับถ้าเกิดไม้กวาดไม่เสร็จนะไม่เสร็จไวขนาดนี้นะครับ นี่ดูนะครับผมแป๊บเดียวนะเป็นทางเดินแล้วนะครับผมแต่ก่อนคุณพ่อใช้ไม้กวาดนี่คือใช้เวลานานเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเป่าข้างถนนกันบ้างนะครับผม อันนี้จะให้คุณพ่อกดปุ่มสีแดงๆนะครับผมปุ่มเทอร์โบนะครับ กดแช่ยาวเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือไม่ได้เอาเข้าไปใกล้มากนะครับเอาระยะประมาณนี้นะครับก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับสะดวกสบายเลยนะครับผมดีกว่ากวาดถนนใช้ไม้กวาดนะครับเร็วขึ้นนะครับทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมดูครับระยะทางแป๊บเดียวนะครับผมไม่ถึง5นาทีนะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเป่าคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับผมคอมพิวเตอร์นะครับผมจะเป่าพวกฝุ่นต่างๆออกนะครับผมเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นพวกสายไฟเล็กแล้วก็ IC นะครับผมแนะนำปรับไปที่ speed 2ก็พอนะครับผม1 2ใส่ข้อต่ออันเดียวก็พอนะครับผมแล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ อันนี้คือ speed 2นะครับ ถ้าฝุ่นมันก้อนใหญ่ก็ปรับเป็น speed 3ก็ได้ครับ โอเคนะครับผมสะดวกสบายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมกรองอากาศรถยนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเป่าให้ดูนะครับมันสามารถเป่าได้นะครับผม นี่ถ้าเกิดว่ากรองอากาศเราตันนี่คือรถเราวิ่งไม่ออกเลยนะครับดูนะครับนี่ ฝุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมตัวนี้ปรับไปที่ speed 5หรือ6เลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ลมแรงเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้นี่ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ปรับไปที่ โอเคนะครับผมสะอาดเลยนะครับผมอันนี้คือเป่าเรื่อยก็คือผลดีต่อรถเราเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่มีไดร์เป่าลมตัวนี้เราต้องใช้เป็นปั๊มลมนะครับผมก็จะยากถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ก็สะดวกสบายเลยนะครับ หลังจากที่เราเป่ากองเสร็จนะครับผมเราก็จะเป่าห้องเครื่องด้วยนะครับผมห้องเครื่องเราเอาเป็นเบอร์3ก็พอนะครับ ปรับไปที่เบอร์3นะครับผม เอานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองมาเป่าใส่น้ำดูนะครับผมว่าแรงลมมันจะแรงสักเท่าไหร่แล้วก็แรงลมมันจะไกลสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะกดไปที่ปุ่มเทอร์โบนะครับผมก็คือ speed แรงสุดนะครับตัวสีแดงๆนะครับ เปิดเครื่อง ความไกลนะครับเดี๋ยวมาดูความไกลกันนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำยังกระดิกได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ น้ำเริ่มหมดแล้วครับประมาณนี้นะครับ ความไกลของลมแรงนะครับ ความไกลของแรงลมนะครับ ประทานโทษทีครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทีนี้เราจะลองเปลี่ยนนะครับผมจากเทอร์โบมาเป็น speed 6นะครับ นี่ครับ speed 6นะครับ อันนี้คือ speed 6นะครับไม่ได้กดเทอร์โบนะครับ แรงลมก็ ประมาณนี้ครับผมความไกลของมันนะครับ โอเค ต่อไปปิดท้ายนะครับผมมาบริเวณตรงมีหินกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือบริเวณบ้านผมเองนะครับผมนี่ครับเหตุผลที่ผมสั่งซื้อตัวนี้มาก็คือว่าเรากวาดทำความสะอาดยากนะครับผมเพราะว่าหน้าบ้านของเรานะครับผมเป็นหินดำนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นไม้กวาดนะครับผมกวาดแรงเกินไปหินมันก็จะไปด้วยนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจนะครับผมซื้อเครื่องเป่าโอซูกะมานะครับผมเพื่อจะมาเป่าใบไม้ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้แค่ speed 2นะครับผมเดี๋ยวลองปรับไป speed 3ดูครับ ลงไปอีก แรงกว่านี้อีก อันนี้คือด้ามต่อตัวกลมนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขาจะมีด้ามต่อเอาไว้เป่าใบไม้โดยเฉพาะนะครับผมจะเป็นปากเป็นแบนนะครับผมอันนี้คือของผมเพิ่งสั่งวันนี้นะผมน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าของมาผมจะทำเป็นคลิปสั้นอีกทีนึงนะครับผม จะทำให้ดูนะครับผมใช้ข้อต่อไว้กับต่อกับใบไม้นะครับผมเป็นปากเป็นแบนนะครับอันนี้คือผมใช้เป็นข้อต่อกลมก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับผมก็คือรุ่นที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับผมจะเป็นแบบครบเซตนะครับผมมีแบตเตอรี่แล้วก็ข้อต่อนะครับผมราคาจะอยู่ตามนี้นะครับที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับผม และจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจะมีเฉพาะตัวเครื่องไม่เอาแบตเตอรี่นะครับผมราคาจะถูกลงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้นะครับ ราคาแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้คอมเมนต์นะครับผมหรือว่าคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสอบถามราคาได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ